นาละเหนนาละเหดอกบวาาัวดอเวต,ตีกกกโกบาลุกว่าอตาโกสตีร์ภาคดีโกกาดอกบัวเวตีในยัยทีินิ่เวลาตากสอเลยไทยรัฐออนไลน์อัตาตากสอตะอค่ะเอาเวกุยหลอดตากสอคู่โต,ตเทวดาโรงพยาบาลชายแดนอพยพวุ่นกู้ภัยเร่งกระจายผู้ป่วยไปรักษาตามตัวตะตัวตามที่ปลอดภยัยเอาเวนี่เจวดาตากสอคู่โต,ต,ตเทวดาเลยตาซาฮีเลยเอาอูเวดาเลยอยู่ใน캄เบเดียก็เชิญกว่าก็รอ อ่าเชคกี่เวด้าว่าเลออาโชกิชาบอที่ดาผาเหล็กุสายามลากีอัตระเลอตาสหฮิเลอปูเพลตอตาบ้านยุอัลอดติเดาผ้านี่หรอเอาไว้เนี่ยไม่เวดาตางสอบคุดรอตางสอกุแล้ด้าเพนหนุ่ยตดชิขีคีโชคกีชีเย่เราเพนบุนนาคอแพปุกวีหรอเราคุยนารีคีชิขีเป็นนิเนี่ยหรอเออภาสากอบเราเลยตาด่ตาอยากเกตฮอบเาด้าตาเพตาจันนิยัาเมดิเตชีบเลตาดื่นนี่หรอ นอตั th, você, você ้งส้นนี่เดกวยเท้ากันได้ไ้ตาลาปุกินเจ็บพวดเท่าได้ตะ้งนึงยนี่เดอดีอนเดี่านตนอตาขาเราตเกนเทาด้ตาเสาเท่าวด้แพลมื่อคือเราคินาริติชิคอเป็นนี่ดอเลยยตาปานี่เดออตุโพบ้าดูคีกากัวได้สิบเอกอนุชาตเรือนคําตะกาคีการการนี้พลทหารพรชัยจำปาจุมหนอคีการตะกา เออต้านกันนีเดเอาเว่บ้านดูไปด้ลาสานาว่าคอมนูลาเวกาไว้ได้ชิการโดนสเนเดอรอาคูนี่เหรอไม่มีตกคนกันนีเดอบ้านดูไปได้ลาคเทเวอาคูนไดรอเทเวตุบิเลตาคาลัสสารวันรนหวิลล็อกคิ้นีเดอเลตาเซต้ติยิบาตผู้แตเมื่อคืนหอคินารีเซอร์ซีเอเยชมันนีเดอ เวดานก็นเยสิตมนีตาขัาลตตาติตนพานีเดอรปตักุยเวดานี่หรอบ้านชันนากีเทวดาปาติยาเวดานบ้าบ้าแล้วคัมบเดีนกรปานีเมอยเวกเกเกลีท่อหลอเจจาเล่อาคนี้ดิสดตดตาอาเกเตยที่มาดิสตดตซ้ตัเมตาคุก,กินนอสนัตุกลาตะเกียากอางนี่เดอปบ้าหมูบ้านดาตินดิพานีที่เราไได้ตากลือนอเลิอบวเลที่อเชิดทิพานอหลชาตาอาเวกโเวดาเีุ่ริ่มนี้ ลรชอน้ตาเลยอาเวบ้านกรวดอากชาหนองวิบลอนนเดอกรุเคเลรอคือกรุดอย่าไม่ไว้ได้สายตะกูจันทบเพชรบึงเจริญหนองไม่งามบ้านกรวดปราศาสตรตาที่าพานนี่เดอ่าว่าบ้านมู่บ้าดาดูทัวคนําเมือไม่ได้่าดวโ์พูลเลอกรุคือกรุนี้ซึ่งรสุเกลนี่หรออาโคตรตอนนี้เจ้าไม่ได้วาวโพลเลอรคือกรุนกนี้น้องกิวไม่ได้กัดเลยกหลายตเยียงทุอย่าเทเว นอเอ่ออู้พันเนาะพี่หมอกูได้เทนนี่วาสนากินดันนี่ดอกปลาสึกลุกเรียนรู้นะเอ่ออากาตักหลานดอกเตื้อกระทูแต่ว่าจะจานนี่โดติยาวาจนายาอีหลอปว่าเอ่อหาท่อเลเลาะกันเลวเลตาเอ่อผู้เผ่หลอนี่เดี๋ยวกูไว้หน้าต้นโนตินี่บ่อืมเอากูตัดดันนี่ละติยาวนาเลเอ่อตากะเก๊ะห้องสามบ้าคือที่ที่ดิยาจะจานนี่บ่เนาะ เอมีมตาลล่ากัตนี้เกวิดหาอาหารใสเอ่อเพนนีนากินเดอเจมิน้ากว่าบ้าบุบ้านดานี่ที่หลอตั้งรืนเลือปอกกบ้าสรสสุดเกลด้าบาชันนากินดอนี่เดอเจนาอุขกว่าตอุตาตีนผ้าคีชิลินารีตามเมเกรมาพึ้นาแต่ตุกลานี้เนาะตวดูตวคุณนะเจมิน่าเลยว่าตัวพูดที่ฟันอุเตตกปลาเจิตาลีเนาะความยาตาต้องละเทอเดอตัเว ถุยเวด้นี่ต่บล็อกคอนี่หรอวิบล้นี้หลอกลือเดอร์วด้สุมิญาเจิจิเมลเลอรตาซาฮีประกอบเราโรงพยาบาลบ้านกรวดนี่เด้ออาร์ตูเวตซีตาผ้าเนี่คือวเวด้ตั้มมาเจอหนอเลือฟาวดิชันเลือกู้ภัยซีตาผ้าหนอเลือกระเล่นึกเราไวด้แลืลอตาซาฮีปูมาเจอเชื่อเจอเวด้ป้ออาชูกิชาโบเลือดตาชันหนามิรีเลือ ปกติที่มาเลยวๆ่ายุที่พามีีนเดอเมลชกดว่สุตชาหีเลออบบบุลตาเพนี่ที่ผ่านลอชตามไปชวกชาวบ่เลอมาเจราตาที่พระหน่เราปก็รอดูหาทอกีเลยตาลอนลาชัวคลีว่ายู่ได้เลยตาดูตาอยางมีเกลนี่เดอต อตุตะเกราตากติตาตริสวะลึกว่าชุกิติไพเนี่ยโหนี่เอากูตันตอนนี่เนาะตันโซนี่กวยวะดาเลยเม๋ปว่าตุลอตุกะเลชูไว้ดาอ่าปว่าชุกิชาปอติธภาพอีกนี่ล้อตันโซนี่กวยวะดาตูเพ่นี่ล้ออะน้องก็นี่ปว่าตันโซนี่กุลวะดาตะปลิขัญญาเนาะไผตันถึงตายยาวีนี่ตะนอนี่ดาเล่ เอาไว้ได้บุอรี่โซลเอ่ปวบุสูลองนอนเล้ยบุหรแสงเกิดโซเล้ยบบุหรี่บตการกติปราเช่กระโตาตาเลือกกรจี้กอดที่เดี๋ยวลองนอนด้วยถวยดีเร่าตัวพูดนอนนี่าพระนัตาีีปื้คอเออจะไว้ได้มามีกระเตอร์คอํำมาถ้าใครจะสู้กีตารกีท่อโกกีรอยากอยาคอล้อมมาเจนี่ตาบ้าจะมือบาทจะเวป้าจี้บร้อามาถลอนี่มาดีอับปิวนี่ปาสัวพูดเตวีได้จิิใจนี่นี่ อนาคตเลยติบาลลบโดดดิดิที่เราตักลีเยที่เราเวด้าเอ่อตาโจตากอมหลลซิซิเหลือสู่อิธพันธ์จิปูหลอเหลือกะสู้ดูยานกะปานนี่ลอติเลยเชลอ اكو ตัดตัวนี่หลอบัสสนักกิโดติบาลลุตุตุกะปานดิเมอบัมดาริเลซินยาบาเดฮีเราตักลีที่ควบอนาคตนี่ปัดนอเทเวด้าเวยมีเวด้าตักเคยตายาเหลืออยู่ตึดิธภาหอหลอ หลอบําหนิโคตายเลยตาละขอมบิไออะโคตัยดายใจดอชิรอะโคดารอนี่อะเวขาชนนาจิใจดินเราก็บ้านตะเปลี่ยนตะเปียววะกะเยมตะโจตะกะมอนตะซิวะอุดรนันปรุตคือตี้อะเพนี้เนี่ยถึงถึงล่ะเซนารีดูเบียวดรี เอออาเวนนี้มานกันที่เนี่เวยโมพาอ้ลาบาคานาทุทุลาวบาคานาเลิกโลเลิกดูคู่าเลิกลลมอทานนี่ยนะาเชิงนักกินเลิกโลเท่เท่เทเท่อุลนเตวาบัตือหลอขกนักว่าเต้าสาปกกระตูตกูตาบีตาเบอร์ไม่มีจานีหนีชีแลคัมบเียกบรีนาอาตปรีนาโน้นข้าาเอออากนแต่เรไม่ม่ไม่มใจเนี่ยบ้านในคัมบอเียสตรหเนา เอออาพูดด่านในเดี๋ยวครอบเลยตักหลุดใกล้ๆอ่าปาตดนท่านกวยตีบ้าตั๊ดบ้าตเวบ้าดิบ้าดิยาปิ้วหนูหลอมาดิกว่าที่ตดคือกุลญานกะมาวดนตบอตเว่หนอนะมาตุปู้ป้ำดุหลอปาติไผ่เน่ตับกว่าโกตินนลีคือหลอคือผู้ละก๋อมินเด่เดหลอเออตไม่มาเชือกก่อตคนดุฉิจิตใจนี่ตไม่รับปีนาอยู่ย่อบากะนาบาย เออเอาไว้ในเด็กวันหนอปักสารตาที่จะนี่หมอโอเคบ้านขาาต่ตั้งหน้าดูการไม่เต็มมาตาเวสร่รงอีกัลนเจเี้ยเ,เ,ยวเวหรอเตชุาเจือกยหล่อตามลึก